หลักการทำงานของ pH meter การวัดค่า pH meter ทำงานโดยวัดความแตกต่างของแรงดันไฟฟ้าระหว่างอิเล็กโทรด 2 ตัว อิเล็กโทรดวัดและอิเล็กโทรดอ้างอิง ในสารละลายที่ต้องการวัดค่า pH pH และแรงดันไฟฟ้า แรงดันที่วัดได้จะเปรียบเทียบกับมาตรฐาน Nernst Equation ซึ่งบอกความสัมพันธ์ระหว่าง pH กับแรงดันไฟฟ้า
วิธีการใช้งาน pH meter 1. การเปรียบเทียบ ใช้สารละลายบัฟเฟอร์เพื่อเปรียบเทียบก่อนการวัดเพื่อความแม่นยำ 2. การวัดค่า จุ่มอิเล็กโทรดลงในสารละลายตัวอย่าง และ 3. หลังการใช้งาน ทำความสะอาด ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่น แช่อิเล็กโทรดในสารละลายเก็บรัก
ข้อควรระวัง ห้ามปล่อยให้หัวอิเล็กโทรดแห้ง ควรเก็บในสารละลายเก็บรักษา หลีกเลี่ยงการใช้ pH meter ในสารละลายที่มีอุณหภูมิสูงเกินกำหนด ตรวจสอบอิเล็กโทรดเสมอ หากมีสิ่งสกปรกต้องทำความสะอาดด้วยสารที่เหมาะสม
การวัดค่า pH การวัดค่า pH ของน้ำส้ม 1. การเตรียม pH meter โดยการเปิดเครื่อง 2. เตรียมน้ำส้ม เทน้ำส้มลงในบีกเกอร์ และรอให้อุณหภูมิของน้ำส้มใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้อง 3. การวัดค่า pH ล้างหัวด้วยน้ำกลั่นและเช็ดให้แห้งด้วยกระดาษทิชชู่ หลังจากนั้นจุ่มหัววัดลงในน้ำส้มจนมิดส่วนของเซ็นเซอร์ รอให้ค่าบนจอคงที่ 4. การบันทึกผล บันทึกค่า pH ที่อ่านได้ และหลังจากนั้นทำความสะอาด ล้างหัวด้วยน้ำกลั่น และเก็บรักษาในสารละลายเก็บรักษา
ค่า pH meter ในซอสมะเขือเทศ ขั้นตอน 1. เตรียม pH meter เปิดเครื่อง pH meter เตรียมซอสตัวอย่างซอสมะเขือเทศ หากซอสมะเขือเทศมีความเข้มข้นมาก ให้เจือจางด้วยน้ำกลั่นในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 กรองซอสด้วยกระดาษกรองเพื่อให้ได้สารละลายที่ใส วัดค่า pH โดยการล้างหัววัดด้วยน้ำกลั่นและเช็ดให้แห้ง จุ่มหัววัดลงในซอสมะเขือเทศที่เตรียมไว้ รอจนค่าบนจอขึ้นและบันทึกผล ทำความสะอาดโดยการล้างหัววัดและเก็บในสารละลายที่เก็บรักษา
วัดค่า pH ของแหนม 1. การเตรียม pH meter โดยการเปิดเครื่อง 2. การเตรียมแหนม ชั่งแหนมประมาณ 10 กรัม บดแหนมให้ละเอียด เติมน้ำกลั่นประมาณ 20 มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน และกรองส่วนผสมด้วยกระดาษกรองเพื่อให้ได้สารละลาย 3. การวัดค่า pH ต้องล้างหัวด้วยน้ำกลั่นและเช็ดให้แห้งก่อนจุ่มลงในสารละลาย รอจนค่า pH คงที่และบันทึกผล หลังจากการใช้งานเสร็จทำความสะอาดด้วยการล้างหัวและเก็บในสารละลายเก็บรักษา
และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ 30 ชนิด 1. บีกเกอร์ ใช้สำหรับผสม ตวง หรือให้ความร้อนกับสารละลาย 2. กระบอกตวง Graduated Cylinder ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของเหลวอย่างแม่นยำ 3. ขวดรูปชมพู่ Erlenmeyer Flask ใช้สำหรับผสมสาร เขย่าสารละลาย หรือต่อกับอุปกรณ์สุญญากาศ
4. ขวดวัดปริมาตร Volumetric Flask ใช้สำหรับเตรียมสารละลายที่ต้องการความแม่นยำของปริมาตร 5. หลอดทดลอง Test Tube ใช้สำหรับทดลองปฏิกิริยาเคมีในปริมาณเล็กน้อย 6. ปิเปต Volumetric Pipette ใช้ถ่ายของเหลวในปริมาณที่แน่นอนและแม่นยำ
7. กรวยกรอง Funnel ใช้กรองของเหลวหรือช่วยในการเทสารลงในภาชนะปากแคบ 8. กรวยกรองแยก Separatory Funnel ใช้แยกของเหลวที่ไม่ผสมกัน เช่น น้ำกับน้ำมัน 9. แท่งแก้วคนสาร Glass Stirring Rod ใช้สำหรับคนสารละลายให้เข้ากัน
10. กระจกนาฬิกา Watch Glass ใช้สำหรับระเหยสารหรือตรวจสอบปริมาณสาร 11. จานเพาะเชื้อ Petri Dish ใช้เพาะเลี้ยงจุลินทรีย์หรือทดลองทางชีววิทยา 12. ขวดดูดสุญญากาศ Filter Flask ใช้กรองสารร่วมกับกรวยบุชเนอร์และปั๊มสุญญากาศ
13. Büchner Funnel เป็นกรวยสำหรับการกรองด้วยวิธีสุญญากาศ ช่วยแยกของแข็งออกจากของเหลวได้เร็ว 14. ปั๊มลูกยาง Rubber Bulb Pump ใช้ร่วมกับปิเปตในการดูดสารละลาย 15. อ่างน้ำร้อน Water Bath ใช้ให้ความร้อนสารละลายทางอ้อม
16. บิวเรตใช้สำหรับการไตเตรตสารละลายที่ต้องการความแม่นยำสูง 17. หลอดหยด dropper ใช้หยดสารละลายทีละหยดอย่างแม่นยำ 18. หลอดวัดปริมาตรแก๊ส Gas Syringe ใช้เก็บและวัดปริมาตรแก๊สในการทด
19. คอนเดนเซอร์ ใช้ควบแน่นไอสารให้กลับมาเป็นของเหลว 20. หลอดแยกสาร Chromatography Column ใช้แยกสารในโครมาโตกราฟี 21. แท่งวัดความถ่วงจำเพาะ ไฮโดรมิเตอร์ ใช้วัดความหนาแน่นของของเหลว
เหลว 22 หลอดแก้วทดลองพิเศษ Capillary Tube ใช้ในการทดลองที่ต้องการปริมาณสารน้อยมาก 23 เตาหลุมไฟฟ้า Hot Plate ใช้ให้ความร้อนกับสารเคมีในบีกเกอร์ หรือขวดรูปกรวย 24 ขาตั้งพร้อม clamp Retort Stand and Clamp ใช้ยึดอุปกรณ์ เช่น บิวเรตหรือกรวย ช่วยเพื่อให้ทำงานสะดวกได้มากขึ้น
25 กระดาษกรอง Filter Paper ใช้กรองแยกของแข็งออกจากของเหลวในการกรอง 26 เครื่องชั่งน้ำหนัก Balance ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักสารเคมีในห้องทดลอง 27 เทอร์โมมิเตอร์ ใช้วัดอุณหภูมิ
28 สเปกโตรมิเตอร์ ใช้สำหรับวิเคราะห์การดูดกลืนแสง หรือการเปล่งแสงของตัวอย่าง 29 Heating Mantle ใช้ให้ความร้อนกับขวดกลมโดยไม่ใช้เปลวไฟ 30 เครื่องวัดค่า pH pH meter ใช้วัดความเป็นกรดด่างของสารละลาย